ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาเรื่องยังไงด่วนทีมชาติไทยส่งทางด้านของมาสดาอิชิอิจับฉลากแบ่งสาย เอ เอฟ เอฟ Cup ในช่วงวันนี้โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยส่งทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามในวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะฮะโดยทัพทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ในโถที่หนึ่งร่วมกับทางด้านของเวียดนามซึ่งโถจับฉลากแบ่งสาย เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้โถที่หนึ่งไทยกับเวียดนามโถที่สองอินโดนีเซียกับมาเลเซียโถที่สามฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์โถที่สี่เมียนมากับกัมพูชาโถที่ห้าก็จะเป็นสปป.ลาวกับทางด้านผู้ชนะรอบคัดเลือกติมอร์เลสเต้หรือว่าบรูไนกันแน่ซึ่งการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมจะแข่งขันในรูปแบบรอบแบ่งกลุ่มแต่แบบเหย้าสองนัดและก็เยือนสองนัดพร้อมหาทีมแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มนะฮะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโดยในรอบน็อกเอาท์จะแข่งขันแบบเหย้าเยือนในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับไทรอนให้กำลังใจโจนาธานหลังพลาดจุดโทษในเกมที่ผ่านมาโดยไทรอนกุสตาโบให้กำลังใจรุ่นน้องในทีมอย่างทางด้านของโจนาธานเข็มดีหลังพลาดจุดโทษช่วยทำประตูช่วยทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี ในเกมนัดล่าสุดในครั้งนี้โดยในเกมอาบริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นะฮะนัดที่ ยี่สิบเก้า เกมที่ทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ไป สองต่อสอง ซึ่งในระหว่างเกมทัพราชันมังกรเองนั้นก็ได้โอกาสในการที่จะลุ้นประตูจากลูกจุดโทษก่อนที่ด้านของโจนาธานเข็มดีปราการหลังตัวเก่งของทีมจะรับหน้าที่สังหารและได้ยิงพลาดไปจากการกระโดดยิงบอลหลุดกรอบพลาดทำประตูให้กับทางทีมหลังเกมดังกล่าวไทรอนกุสตาโบจอมทัพในวัย สามสิบห้า สาม ปีของราชบุรี เอฟ ซี ที่รับหน้าที่สังหารลูกจุดโทษท้ายเกมช่วยทีมตามตีเสมอการท่าเรือ เอฟ ซี ไป สองต่อสอง ในเกมที่ผ่านมาได้ออกมาให้กำลังใจให้กับทางด้านของโจนาธานเข็มดีจากการพลาดลูกจุดโทษก่อนหน้านั้นนะว่าล้มก็ล้มด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันพวกเราจะไม่ทิ้งกันนะทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แมตช์เดย์ที่ สามสิบ ราชบุรี เอฟ ซี เตรียมจะเปิดบ้านพบพีทีประจวบ เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา สนามดราก้อนโซล่าพาร์ค ถ่ายทอดสดทางช่อง อาร์ เอ เอส Play Television และก็ทีบอร์ดแบนกิก้าทีวีในครั้งนี้นั่นครับอ่าผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดทางด้านของสถิติธีรศิลป์ลุ้นขยับรั้งอันดับสองดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของศึกไทยลีกโดยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยของ บี จี ปทุมยังคงเดินหน้าบวกเพิ่มสถิติในการทำประตูอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนั้นธีรศิลป์แดงดาเพิ่งจะยิงเพิ่มอีกหนึ่งประตูให้กับ บี จี ปทุมในเกมที่บุกไปชนะนครปฐม สามต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นทำให้ธีรศิลป์ยิงให้กับทางด้านของ บี จี ไปแล้วมากถึง สี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่นให้กับทางทีม หนึ่งร้อย นัดนอกจากนี้ธีรศิลป์แดงดาเองก็ทำไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประตูในศึกไทยลีกต้องการจะเพิ่มอีกเพียงแค่หนึ่งประตูเพื่อจะขยับขึ้นมาเทียบกับเคลตันซิวารองดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลที่ทำไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ประตูสำหรับ ห้า อันดับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลไทยลีกมีดังต่อไปนี้อันดับหนึ่งก็จะเป็นแฮร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประตูอันดับสองเป็นทางของเคลตันซิวาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตูอันดับสามเป็นธีรศิลป์แดงดาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประตูอันดับสี่เป็นทางด้านของดราแกนบอสโควิช หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูอันดับที่ห้าเป็นติโก้บริซานโตจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูและอันดับที่หกนะฮะ เรนโดอาซัมเซาจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ประตูในครั้งนี้ ส่วนโปรแกรมนัดส่งท้ายฤดูกาลไทยลีกของ บี จี ปทุมนะฮะจะเปิดสนาม บี จี สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play Television และก็ทีบอร์ดแบนกิก้าทีวีเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าตำรวจเผยภาพผู้ต้องสงสัยสาดน้ำกรดสตาร์มาเลเซียในครั้งนี้ โดยความคืบหน้าคดีของไฟซอนฮาริมดาวรุ่งทีมชาติมาเลเซียจากสโมสรสลังงอ เอฟ ซี ที่ถูกคนร้ายสาดน้ำกรดใส่เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสและก็มีแผลฉกรรจ์ในช่วงลำตัวจนต้องเข้ารับการรักษาอาการในห้อง ไอ ซี ยู ล่าสุดทางด้านของตำรวจแห่งชาติมาเลเซียเปิดเผยภาพสเก็ตของผู้ต้องสงสัยในครั้งนี้ออกมาเพิ่มเติมแล้วทางตำรวจแห่งชาติมาเลเซียหรือว่า พี ดี อาร์ เอ็ม ได้แจกจ่ายภาพสเก็ตของผู้ต้องสงสัยที่เชื่อได้เลยนะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำร้ายร่างกายไฟซอลฮาริมโดยขอให้ผู้ที่ทราบข้อมูลของบุคคลผู้ต้องสงสัยดังกล่าวช่วยติดตามและก็คอยเป็นหูเป็นตาให้ความร่วมมือกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตามติดตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยไวนะทางนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะทางด้านของผู้ต้องสงสัยเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมีรูปร่างขนาดกลางและมีผิวสีแทนในขณะนี้ โดยส่วนอาการบาดเจ็บของไฟซอนฮาสลิมล่าสุดได้พ้นขีดอันตรายแล้วโดยเจ้าตัวเดียวจะออกจากโรงพยาบาลภายในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนการจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกเมื่อไหร่นั้นยังไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆนะฮะในการทำร้ายนักฟุตบอลในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโพสต์เคลื่อนไหวแล้วหลังทีมชาติไทยพ่ายเกาหลีใต้โดยควันหลงหลังเกมที่การแข่งขันระดับโลกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกนะฮะณเมือง ริโอเดจาเนโรวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลเดือดอย่างสุดระทึกกับทางด้านของท็อปอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกอย่างเกาหลีใต้ก่อนจะพ่ายไป หนึ่งต่อสาม เซตจากความพ่ายแพ้ในครั้งหน้าประวัติศาสตร์ต่อเกาหลีใต้ส่งผลให้ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับโลกร่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกล่าสุดนั้นบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีสตาร์สาวหัวเสาทีมชาติไทยเคลื่อนไหวแล้วและก็ออกมาโพสต์ออนไลน์เป็นรูปหัวไหล่ที่พันด้วยผ้านะฮะถือวอลเลย์บอลพร้อมด้วยอีโมจิและก็ติดแฮชแท็ก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยแคปชั่นที่ว่า กลจหคก่อนที่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนจะตอบกลับทันทีด้วยขั้นสรุปว่าคอคอมนทงงทำเอาแฟนๆลูกยางไทยต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาว่าความข้อความดังกล่าวนั้นหมายถึงอะไรกันแน่นะนะผมเป็นว่างานนี้ปวดหัวแทนเหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะผมทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสื่อเกาหลีใต้ตีข่าวที่น่าทึ่งทีมชาติไทยหลังโดนเวทีโลกโดยสื่อเกาหลีใต้ชี้วิภาวีเป็นเดอะแบกของทีมแต่อาจจะแบกภาระหนักจนเกินไปจะทำให้ทีมแพ้เกาหลีใต้ไปแบบหลังหักในครั้งนี้โดยสื่อเกาหลีใต้เดอะสไปร์รายงานข่าวนะว่าวิภาวีสีทองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญในการที่จะลดเปอร์เซ็นต์นะฮะการชนะของทีมเกาหลีใต้ลงไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่งนัดที่สี่ที่ทีมไทยแพ้เกาหลีใต้เป็นต่อสามโดยการรายงานข่าวจากสื่อเกาหลีใต้ระบุนะว่าวิภาวีสีทองทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีในเกมนี้โดยทำได้ สิบห้า คะแนนมีประสิทธิภาพการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็รับบอลไปทั้งหมด สี่สิบ ครั้งซึ่งมากที่สุดในทีมและก็มีประสิทธิภาพนะฮะในการรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในช่วงเซตที่สองวิภาวีเนี่ยทำเอาแฟนๆเกาหลีใต้ใจหายใจคว่ำจากจังหวะที่ไทยตามหลัง สิบสองต่อสิบห้า แล้ววิภาวีก็ได้เสิร์ฟติดต่อกัน แปด แต้มช่วยทีมไทยแซงขึ้นนำ ยี่สิบถึงสิบห้า แต้มนั่นทำให้อัตราการชนะของเกาหลีใต้เนี่ยลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะอย่างไรก็ตามสื่อเกาหลีใต้ระบุต่อไปนะว่าวิภาวีนั้นไม่สามารถจะพาทีมไทยไปสู่ชัยชนะนัดสุดท้ายได้เป็นเพราะภาระที่แบกหนักเกินไป เนื่องจากอัชราพรคงยศไม่มีชื่อในช่วงสัปดาห์นี้ พิมพิชยาและก็ชัชชุออนก็ไม่ได้ลงลงเล่นเต็มที่ ซึ่งนั่นทำให้วิภาวีเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเกมรุก มีจำนวนครั้งที่พยายามโจมตีมากถึง สี่สิบสอง ครั้ง ถือว่ามากที่สุดในทีม แต่ว่าปัญหาก็คือวิภาวีนั้นมีบทบาทสำคัญในการป้องกันเช่นกัน เธอขุดบอลไปมากถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ